วันนี้ผมมีรถแนวครอบครัวแบรนด์ Honda มานำเสนอ 2 คันนะฮะ มาดูตรงห้องเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ K24 ครับ เป็นเครื่อง VTEC เรียบร้อยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม เม็ดอาร์ตต่างๆ สปอตต่างๆ อยู่ครบคันนะฮะ วัสดุด้านหลังเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นผมนะครับสูง175 ขึ้นมานั่งนะครับ อาจจะต้องให้คนข้างหน้าเนี่ยปรับ ตรงพนักพิงให้หน่อยนะครับ เจดีจะทอมคาครับ วันนี้ผมมีรถแนวครอบครัวแบรนด์ Honda มานำเสนอ 2 คันนะฮะ เป็น Honda CRV ครับ เป็นตัว 2.4e นะฮะ เป็นตัวขับ 2 Two Wheel Drive นะครับ ปี 2018 ทั้ง 2 คันเลย 2 สี 2 สไตล์ครับ ก่อนที่ดูคลิปเต็มนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทาง Regent Home Car ด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่จากทาง Regent Home Car ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่บริเวณ exterior ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ขอจะเริ่มเป็นตัว CRV สีบรอนซ์คันนี้นะครับ ซึ่งดูจากภายนอกนะครับ อันนี้เป็นโฉม generation ที่ 5 นะครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ CRV มีทั้งหมด 6 generation นะครับ ซึ่งโฉมล่าสุดเนี่ย โฉม generation ที่ 6 จะเป็นเครื่องยนต์บล็อก e:hev แล้วเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นโฉม gen ที่ 5 ครับ เป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ K24 เนาะ VTEC นะครับ ถ้าใครกำลังตามหาเครื่องยนต์นะครับที่มีความแรงนะครับ แล้วอึดถึกทน CRV ที่ตอบโจทย์ครับนะฮะและดีไซน์ของเขานะครับเป็นโฉม generation ที่ 5 จะมีความทันสมัยแล้วก็โมเดิร์นอยู่นะครับ คุณผู้ชมสังเกตได้จากนะฮะบริเวณด้านหน้าของตัวรถครับบริเวณไฟหน้านะครับ ซึ่งเขานะฮะเป็นไฟหน้าระบบแบบ Full LED เต็มระบบเรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟ Daytime Running Light นะฮะจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเส้นตรง ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED เช่นเดียวกันเป็นเส้นตรงอยู่ทางด้านบนนะครับ ซึ่งเวลาเปิดตอนคืนเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับตัว CRV ซึ่ง CRV เนี่ย ดีไซน์ไฟของเขานะทั้งหน้าและหลังผมบอกตรงๆว่าสวยมากนะครับ และอันนี้ครับเป็นตัว E มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยทางด้านล่างนะฮะ ไฟตัดหมอกเขานะครับเป็นแสงสีเหลืองนะครับตัดหมอกและ fog lamp นั่นเองเนาะดีไซน์นะครับจะเป็นสีดำด้านตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ขยับมานะฮะบริเวณตรงกระจังหน้าตัวรถครับ จะเป็นกระจัง2สีนะครับจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสี piano black นะฮะโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ประมาณฝ่ามือหนึ่งเลยเนาะถือว่าใหญ่ใช้ได้นะฮะขยับมานะครับบริเวณด้านข้างกันต่อมาดูด้านในนิดนึงดีกว่าครับว่าโคมไฟเป็นไงบ้างครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะรถรอเก็บสภาพนะครับโคมไฟใสๆกิ๊งๆนะครับไม่มีแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรวมๆแล้วด้านหน้า ถือว่าสวยใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าบอดี้โครงสร้างจะเป็นประมาณไหนนะฮะ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรใช่ไหมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาอะทำได้ดีมากนะอยู่ที่ 13 ถึง 14 โลลิตรเลยนะฮะอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับมาดูเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะฮะ โอ้โห แห้งๆนะฮะอันนี้รถเราเก็บงานนะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับรถเพิ่งเข้ามา สดๆร้อนๆเลยนะครับมาดูตรงห้องเครื่องกันก่อนนะครับเครื่องยนต์ K24 ครับเป็นเครื่อง VTEC เรียบร้อยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมซึ่งที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาเนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ที่ 13-14 โลลิตรเลยนะครับที่ผมถึงเปิดห้องเครื่องให้ดูอยากให้ดูแบบว่าโครงสร้างก่อนเนาะว่าไม่มีคราบน้ำมันย้อยน้ำมันเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรวมไปถึงด้านข้างบริเวณแก้มครับ น็อตต่างๆอยู่ครบสวยๆนะฮะด้านในน็อตฝาประตูฝากระโปรงครับเดิมนะฮะ โคมไฟหน้าครับกิ๊บล็อกต่างๆเดิมนะครับไม่มีการแกะถอดขายเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะบริเวณคันหน้าเช่นเดียวกันครับน็อตต่างๆครบคันนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานมีมาให้อยู่ครับคันนี้รับประกันได้เลยนะว่าไม่เคยโดนด้านหน้ามานะครับบริเวณไฟเช่นเดียวกันครับเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนหรือ after market นะครับให้ดูนิดนึงครับบริเวณเบ้าโช้คนะฮะ มาเบ้าโช้คต่างๆเดิมนะครับซอกในเดิมนะครับ ขึ้นไปทางด้านบนครับจะเป็นกระโปรงหน้ารถนะฮะ ฉนวนกันความร้อนเดิมมีมาให้อยู่เรียบร้อยนะครับผม เขาเรียกว่ารูระบายอากาศนะครบคันนะครับให้ดูตรง ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะครับเขาจะซ่อนอยู่นะยางซิลิโคนนะครับนี่เดิมๆนะรูปไปต้องเนียนแบบนี้นะเป็นผิวเดียวกันนะครับรวมแล้วนะครับด้านหน้า สวยนะครับด้านหน้าสวยเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูส่วนต่อไปกันก็คือด้านข้างของตัวรถกันดีกว่านะฮะ ไปดูด้านหน้าของตัวรถกันนะครับด้านข้างเนาะอันนี้ได้ล้อมาเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก ขอบ17นิ้วนะฮะ เป็นสีดำปรัดเงานะครับผมส่วนในด้านยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่เรียบร้อยนะครับดิสเบรก4ล้อครับระบบ ABS ต่างๆ Traction Control มีมาให้ครบคันนะฮะ แล้วก็นะฮะ กระจกด้านข้าง เป็นสีเดียวกับตัวรถครับพร้อมไฟเลี้ยวเป็นเส้น LED เช่นเดียวกันนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเป็น smart key เลยเรียบร้อยนะ แล้วก็ทางด้านบนนะครับจะให้เราเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะ จะเป็นหลังคาแบบว่าผิวเรียบๆนะไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่ารอยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะดีไซน์หลังคานี้เป็นแบบเรียบแบนไปเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็มีครีบฉลามอยู่ทางด้านบนนะฮะ คิ้วโครเมียมครับจะมีตัดเล็กน้อยมีตัดบริเวณด้านบน ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับได้ประมาณสัก 2-3 วันนะฮะมาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันเลยนะครับผมจะแจ้งทุกครั้งนะว่าทำไมต้องแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะครับเหมือนกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้มาดูรถตัวจริงที่ Regent Home Car นะครับเม็ดอาร์คต่างๆ spot ต่างๆอยู่ครบคันนะฮะรวมไปถึงครับเพจสติกเกอร์นะครับเดิม สีเดิมนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเช่นเดียวกันครับไม่มีการโดนมานะครับผมอันนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับน็อตฝาประตู เดิมนะครับไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมาดูแผงประตูด้านข้างของตัวรถกันนะครับผมสิ่งที่เขามีมาให้นะครับผมมาเริ่มจากทางด้านบนเลยนะครับจะมีเป็นพับกระจกครับ บังคับซ้ายขวาแล้วก็เป็นจอยสติ๊กในการปรับกระจกมองข้างนะครับ central lock ครับล็อกกระจกแล้วอันนี้เป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานเรียบร้อยนะครับวัสดุของเขานะครับจะเป็นหุ้มหนังด้านบนจะเป็นหุ้มหนังเหมือนกันเป็น soft touch หมดเลยนะครับองศาประตูที่เปิดได้เนี่ยประมาณสัก90องศาได้เลยถือว่าขึ้นลงจะทำให้สะดวกสบายมากเลยนะเพราะว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณแถว2กันบ้างครับว่าประตูจะเป็นประมาณไหนนะฮะผมขออนุญาตเก็บสักครู่หนึ่งนะกัน เดี๋ยวไปดูแถว2กัน แถว2ครับไปดูการเปิดนะจะเปิดได้ประมาณไหน เปิดได้ประมาณสัก90องศาเช่นเดียวกันนะครับทำให้ขึ้นลงสะดวกนะผมขึ้นลงให้ดูทีหนึ่งแล้วกัน เนี่ยคนสูงแบบผมในนั่งสบายๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะฮะ ผมขออนุญาตแกะให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะพอดีรถเขาน้องยังใหม่อยู่ไม่อยากให้แกะเยอะเดี๋ยวจะช้ำเอานะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้ครับอยากให้ผมเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมครับสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้ครับ YT Regent นะครับผม มาดูทางด้านเม็ดอาร์คครับต่างๆสวยครบครับกลมเดิมสนิททุกจุดนะฮะสีต่างๆสีเดิมเดียวกับตัวรถนะครับผมรวมไปถึง น็อตด้านในครับบริเวณฝาประตูนะครับเดิม นะฮะวัสดุด้านข้างบริเวณประตูครับจะเป็น soft touch หมดเลยนะครับแต่ก็มีสีเป็นสี piano black มาเล็กน้อยนะพร้อมกับที่ใส่พวกแก้วน้ำต่างๆนะครับ ประมาณนี้ครับแต่ก็ไปดูด้านฝาท้ายกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเปิดไฟเลี้ยวให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่าผมส่วนตัวชอบไฟด้านหลังมากนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่ครับ คุณผู้ชมมาดูด้านหลังครับ ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับไฟเบรกกับไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยไฟเบรกครับเป็น LED เลยนะครับเส้นตรงลงมาครับเป็นดีไซน์ตัว L กับหัวนะไฟเลี้ยวครับเป็น LED เส้นตรงเช่นเดียวกันนะครับผมโลโก้ CRV นะครับผมไฟด้านหลังเนี่ยเป็น Full LED เต็มระบบหมดทุกส่วนนะครับตัดด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้ไฟเบรกรุ่นที่3มีมาให้ครับพร้อมกับ ที่ปัดน้ำฝนหลังครับกล้องสองถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับกล้องสองถอยนะเซ็นเซอร์ถอยครบคันนะครับแล้วฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยครับสามารถเปิดผ่านรีโมทได้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดทั้งทีหนึ่งแล้วกันนะครับกดปุ่มฝาท้ายครับ แค่นี้เองนะครับแต่อันนี้ยังไม่รองรับ kick sensor นะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะฮะ โครงสร้างด้านหลังสีต่างๆเดิมนะครับผมไม่มีการโดนมานะสวยๆฉ่ำๆเลยนะครับเบาะแถว3ครับสามารถพับได้ นะครับผมจะต้องมาพับข้างหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีการสาธิตพับเบาะให้ดูด้วยนะครับผม body โครงสร้างต่างๆเดิมนะครับผมประมาณนี้นะสวยๆเลยมาดูทางด้านบนนะครับว่าดีว่าโดนมาไหมนะครับวิธีสังเกตครับเช่นเคยลูบไปเลยครับ ลูบไปเลยตรงนี้นะถ้าเกิดเจอตะปุ่มตะป่ำครับตีได้เลยโดนมานะครับอันนี้เนียนๆกิ๊บๆนะครับผมแล้วก็เป็นแบบปิดแบบไฟฟ้าเรียบร้อยครับกดทีเดียว ก็สามารถปิดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในของเจ้า CRV คันนี้กันดีกว่าครับว่าภายในจะงดงามประมาณไหนเครื่องต่างๆจะดีไหมลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันไปดูกันด้วยกันเลยนะครับขออนุญาตขึ้นมาที่ตัวรถนะฮะ อันนี้ได้เป็นกุญแจระบบ เป็นแบบว่า รีโมทเรียบร้อยเนาะเพียงแค่เหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ push start อยู่ทางด้านขวานะ นะครับชึ่งเดียวติดนะผมขออนุญาตปิดประตูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับมาเริ่มมาดูที่ภายในของตัวรถเลยนะครับวัสดุของเขานะฮะเบาะที่ผมนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับผมปรับไฟฟ้ามีมาให้ครับแต่ในฝั่งคนขับให้ฝั่งเดียวนะสำหรับด้านปรับไฟฟ้านะครับผมมา test เครื่องเสียงกันเลยดีกว่า โอเคถือว่านี่ขนาดเพลงช้านะคุณผู้ชมเสียงเครื่องเสียงเพราะใช้ได้เลยนะฮะวัสดุพวงมาลัยครับ วัสดุเป็นหนังนะครับดีไซน์3ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผมเป็น multifunction เรียบร้อยครับมีระบบ cruise control มาให้เรียบร้อยนะฮะผมเดี๋ยวผมขออนุญาต test แตรสักเล็กน้อยครับ โอ้เสียงแตรดังใช้ได้นะฮะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวสำหรับตัว CRV นะครับเพราะว่าเขาจะเป็น full digital เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องยนต์ให้ดูรอบเครื่องยนต์สักเล็กน้อยครับ รอบเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับผมเป็น full digital เรียบร้อยนะฮะมาดูส่วนต่อไปกันครับคือส่วนของเกียร์นะครับกับแอร์เนาะแอร์ของเขานะครับเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะฮะแรงลมต่างๆขอ test ให้ฟังสักเล็กน้อยครับ เสียงลมคือฉ่ำมากนะไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะครับคันนี้เลขไมล์เขาอยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแบบ CVT ครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับโฮเบรกมีมาให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมกับ Econ Mode ครับหรือว่า Eco Mode นั่นเองนะฮะ ด้านล่างครับจะมีเป็นที่วางสัมภาระเนาะใส่พวกเหรียญต่างๆนะครับพร้อมกับ power outlet มีมาให้1ตำแหน่งนะครับ Cup holder ขนาดกำลังพอดีครับไม่ได้ลึกมากนะใส่พวกแก้วน้ำพวกแก้วกาแฟได้อยู่นะครับถ้าใส่แก้วเก็บความเย็นอาจจะใส่ไม่ได้นะครับผม แล้วมีที่เก็บสัมภาระจุใจครับช่องกระจุกกระจิกเยอะมากนะอันนี้ขนาดใหญ่สามารถปรับ ระดับได้นะครับที่พักแขนปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเปิดมาดูกันนะครับ มีที่แยกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นแยกเป็นแบบว่าเป็นโซนเนาะความลึกในประมาณสัก1ฝ่ามือได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีที่เก็บของกระจุกกระจิกเยอะเลยครับผม CRV ตอบโจทย์มากเพราะว่าเขาเป็นรถครอบครัวนั่นเองนะฮะ มาดูส่วนต่อไปกันวัสดุครับ วัสดุด้านบนเป็น soft touch เรียบร้อยนะครับเป็นนุ่มๆนะครับไม่ได้พลาสติก ABS นะเป็น soft touch หมดเลยนะครับผม เก๊ะนะครับผม เป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับความลึกประมาณฝ่ามือครึ่งได้นะครับถือว่าโอเคจัดหนักจัดเต็มให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของราคาคันนี้นะราคาที่ 655,000 บาทครับ ถ้าเกิดเครดิตดีนะฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 12,000 บาทเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปลองนั่งแถว 2 ให้ดูนะครับว่า feeling การนั่งจะเป็นประมาณไหนกับผมที่สูง 175 นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เลยขึ้นมานั่งเนาะ นี่ผมนั่ง ให้คุณผู้ชมดูนะคือครั้งแรกนะที่ผมขึ้นมานั่งแบบจริงๆจังๆเนี่ยด้านหลังนะครับมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับความร้อนไม่ต้องกังวลครับพร้อมมีกับช่องเสียบ USB มาให้เรียบร้อยนะครับ USB-C มีให้2ตำแหน่งนะครับผมกรณีน้องๆหนูๆนั่งด้านหลังชาร์จแบตเล่นมือถือนะครับผมไฟส่องมีมาให้เรียบร้อยนะครับ2ตำแหน่งนะฮะ วัสดุด้านหลังเบาะนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะฮะ พร้อมกับ ISOFIX มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมเบาะสามารถปรับเดินหน้าได้ครับปรับถอยหลังได้ครับ อุ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะถ้าเกิดเดินหน้ามาสุดแล้วกัน legroom ประมาณ1กำปั้น ถอยสุดครับ2ประมาณ3กำปั้นได้เลย headroom นะครับประมาณ1กำปั้นนะครับสามารถปรับพนักพิงได้นะครับผมโดยการมีสลักอยู่ตรงนี้เนาะ ปรับพนักพิงนะครับ ก็จะให้สรีระของเราเดินทางไกลจะเป็นประมาณนี้ถือว่าคนที่ส่วนสูงแบบผมเนี่ยนั่งด้านหลังคือสบายเลยนะไม่อึดอัดเลยเพราะว่าบริเวณนะครับเสาบี้ของเขากระจกของเขาเป็นบานกว้างบานค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วเป็นออโต้ลงแบบ ออโต้ลงหมดเลยแบบว่าประมาณสัก 90% นะครับ ทำให้ห้องโดยสารเขาดูโปร่งมากนะครับบริเวณเสา C เช่นเดียวกันนะครับมีกระจกมาให้ทำให้ห้องโดยสารแถว2มีความโปร่งโล่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งแถว3ให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นไปนั่งแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งแถว3มาดูครับสาธิตวิธีการขึ้นนะวิธีแรกครับเอามือของเรามาดึงที่สลักด้านล่างนะครับดันมาข้างหน้า ด้านบนครับจะมีเชือกเป็นสลักนะยกขึ้นมาครับผลักลงมานะครับ วิธีสุดท้ายครับสังเกตทางด้านหลังจะมีเชือกมาให้เหมือนกันนะครับดึงขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งให้ดูแล้วกันผมมีส่วนสูงที่175นะครับ อึ๊บ อันนี้ผมปรับแบบทั่วไปเลยนะ ถ้าเกิดเป็นผมนะครับสูง175ขึ้นมานั่งนะครับอาจจะต้องให้คนข้างหน้าเนี่ยปรับ ตรงพนักพิงให้หน่อยนะครับถามว่าอึดอัดไหมนะครับถ้าเกิดคนสูงแบบผมต่อตรงๆเลยนะครับอาจจะติด legroom บ้างนะครับแต่ headroom ไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วของเขามีแอร์ด้านหลังมาให้อีกด้วยนะครับสามารถปรับแรงลมได้นะครับทำให้ความร้อนเนี่ยไม่มีนะฮะสำหรับใครที่กังวลเรื่องความร้อนนะครับแล้วก็วัสดุด้านหลังเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันมีหมอนรองคอ ให้ปรับพนักพิงได้นะครับรวมๆแล้วถ้าเกิดใครนะครับที่กำลังตามหารถ SUV สักคันหนึ่งไปใช้งานครับ แล้ว7ที่นั่งด้วยนะครับ CRV ตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งกันนะครับว่า body จะเป็นประมาณไหนไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับคันนี้ย้ำ rate ผ่อนอีกทีหนึ่งครับกรณีฟรีดาวน์นะผ่อนเพียงแค่นะฮะ12,000 บาทแค่นั้นครับ CRV สีบรอนซ์คันนี้นะอีกคันหนึ่งครับเป็นสีเทาดำครับโดดเด่นไม่แพ้กันนะฮะเป็นตัวเดียวกัน 2.4 นะฮะเป็นตัว E นะครับปี 2018 นั่นเองนะครับ CRV คันนี้เนาะ body โครงสร้างต่างๆ ออปชั่นต่างๆจัดเต็มให้เหมือนกันนะครับผมไฟหน้าดีไซน์คล้ายคล้ายคลึงกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยแบบไม่ต้องเสียเวลาครับมาดูว่าโครงสร้างจะเป็นประมาณไหนนะฮะ พอเนี่ยได้เป็นมือเลยมือเปิด keyless นะเวลาเปิดเข้ามาอาจจะมีเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะมาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะฮะ กับรหัสเครื่อง K24W นะฮะ อันนี้ครับเช่นเดียวกันนะคันนี้คือเราเพิ่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นพวกคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะเรามีเดี๋ยวเราจะทำการคาสปาห้องเครื่องให้สปาภายนอกสปาภายในให้นะครับ body โครงสร้างต่างๆเดิมนะครับให้ดูด้านในสักนิดหนึ่งครับพี่ตากล้องนะฮะ มาดูนะครับผมเครื่องต่างๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดทั้งสิ้นนะ มาดูด้านต่อไปครับโครงสร้างของตัวรถครับน็อตเบ้าโช้คครับเดิมนะฮะไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไฟหน้าครับกิ๊บล็อกต่างๆเดิมสนิททุกจุดนะครับ คานด้านหน้าเช่นเดียวกันครับ น็อตเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆครบคัน โคมไฟครับเดิมไม่มีการแกะถอดไขนะครับผมเบ้าโช้คด้านในเช่นเดียวกันคุณพี่จ๋านะฮะ เดิมนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับอาจมีคราบฝุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมพี่ตากล้องครับให้ดูบริเวณไฟนิดหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมทำการเก็บให้นะครับแต่ดูเบื้องต้นนะครับไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวห้องเครื่องเนาะ สำหรับใครที่กำลังตามหารถยนต์ SUV สักคันหนึ่งไว้ใช้งานครับ ที่ rate ผ่อนนะครับเพียงแค่ประมาณ 12,000 บาทนะครับผมเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะมาดูรอบรถของตัวรถกันนะครับผม body โครงสร้างต่างๆนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ดูฝั่งหน้าบานหน้าบานเดียวนะครับ มือเปิดเป็น keyless เรียบร้อยครับ แบบนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าโครงสร้างจะเป็นประมาณไหนนะครับ ผมชอบ CRV อย่างหนึ่งนะคือเปิดประตูได้แบบ90 องศาเลยนะครับทำให้ขึ้นลงสะดวกนะฮะ มาดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับผมน็อตต่างๆ mark ต่างๆเดิมโรงงานนะครับไม่มีการโดนด้านข้างมาสีต่างๆสีเดิมครับช่องไฟต่างๆสวยๆกริบๆนะครับรถขึ้นมาเข้ามานะครับย้ำอีกทีหนึ่งสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมนะครับ ด้านในอาจมีคราบฝุ่นอะไรบ้างครับเดี๋ยวไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเก็บงานชุดใหญ่ให้นะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับเดิมสนิททุกจุดน็อตต่างๆเดิมนะฮะ สีสวยๆเลยสำหรับตัวคันนี้เนาะและคันนี้ครับผมได้มีการถอดไม่ได้ถอดดิพับเบาะรอแล้วนะครับว่าเดี๋ยวให้ดูว่าถ้าเกิดเราพับเบาะกรณีเราจะขนของจะเป็นประมาณไหนครับ ฝาท้ายด้านหลังครับเป็นไฟฟ้านะครับเปิดจากรีโมทได้หรือเปิดจากตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับ อ่ะมาดูกันครับถ้าเกิดเราพับเบาะแล้วใช่ไหมทั้ง3แถวจะเป็นประมาณนี้ครับคุณพี่จ๋า ทำให้เราเก็บข้าวของได้จุใจนะกรณีเราเดินทางไกลไปท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมเดินทาง2คนเป็นคู่รักครับแล้วมีของขวัญเดี๋ยวไม่ของขวัญสิมีวัสดุของเยอะๆเนี่ยเยอะๆเช่นสุภาพสตรีบางท่านอาจจะมีกระเป๋าเดินทางเยอะใช่ไหม หมดปัญหาครับนะฮะ body โครงสร้างด้านหลังมาดูกันนะครับรูปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูตัวจริงนะอย่าลืมลูบดูนะครับว่าเนียนกริบไหมนะฮะจิกไปนะครับผมต้องมีรอยเล็บ อันนี้คือฝาท้ายเดิมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับว่าวัสดุด้านในจะเป็นประมาณไหนครับจะมีรอยแตกรอยอะไรไหมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะฮะ ขึ้นมานั่งรถกันดีกว่า วิเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนี่ก่อนนะยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้นะครับ แล้วไปดูโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ ผมก็จะขึ้นมานั่งในตัวรถนะครับ เช่นเคยครับอันนี้ push start เรียบร้อยนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start ชึ่งเดียวติดนะฮะ ผมขออนุญาตปรับนู่นปรับนี่ก่อนแล้วกันนะครับคุณพี่จ๋า มาดูส่วนต่อไปกันนะฮะมาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาวัสดุเป็นหนังนะครับมีความกระชับมือนะฮะดูสังเกตครับไม่มีรอยแตกรอยงานะพวงมาลัยยังสวยอยู่นะครับผมนะฮะอาจมีตำหนิบ้างเดี๋ยวทำงาน เก็บงานให้ชุดใหญ่นะครับเป็น multifunction เรียบร้อยครับรองรับระบบ cruise control นะครับหน้าเปิดเลยไมล์ของเขานะครับเป็น full digital นะครับผมชอบของ CRV โฉมนี้ก็คือเป็น full digital เต็มระบบแบบนี้นี่แหละนะฮะ ดูคุณผู้ชมดูครับสวยๆแบบนี้เลยเลขไมล์เพียงแค่นะครับ 140,000 กิโลครับผมเป็น full digital นะขออนุญาตเร่งเครื่องฟังสักเล็กน้อยครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เดินนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับเปิดเครื่องเสียงให้ฟังเล็กน้อยครับผมชอบเครื่องเสียง CRV เป็นการส่วนตัวนะครับ
พอได้แล้วเพราะรู้ไม่สำคัญ
ประมาณนี้ครับย้ำอีกทีนะครับอันนี้คือเครื่องเสียงเดิมนะครับไม่ได้มีการ after market ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมกล้องส่องถอยครับใช้งานได้ปกติแต่ก็ไม่ดูอีกสักนิดนึงครับเป็นจอเดิมโรงงานอาจจะมีความเล็กนิดนึงถ้าเกิดใครไม่ชอบครับอัปเกรดเป็นจอ Android ขนาดใหญ่ได้มาดูกล้องถอยหลังกันครับ ประมาณนี้ครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผม มา test ส่วนถัดไปกันก็คือ test แอร์ครับว่าแอร์ เย็นไหมนะครับเปิดแรงลมสุดครับ แล้วคุณผู้ชมดูตรง กระดาษตรงนี้ครับ ลมแรงไหมพี่ดูเอาแล้วกันนะครับ ลมเย็นครับอันนี้นะแรงลมดีแล้วก็เย็นนะครับแอร์เย็นเร็วนะ ในส่วนของเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับผมวัสดุ เป็นหนังแต่ไม่มีรอยแตกรอยงานนะคุณผู้ชมดูนะครับโหมด Eco ต่างๆครับเป็นมือฟ้าโฮเบรกมีให้เรียบร้อยนะครับ วัสดุด้านหน้าครับถือว่าต้องมีเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆครับแต่ไม่ต้องกังวลอันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยเอามารีวิวก่อนนะครับผม มาดูบริเวณคอนโซลกลางกันนะครับ วัสดุเป็น soft touch หมดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมนะครับจะไปอัปเดตราคาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันว่า ราคาทั้งสองคันจะเป็นประมาณไหนกับ Honda CR-V นะครับอ่ะผู้ชมไปฟังกัน อึ๊บอ่ะโอเคนะฮะ ราคาค่าตัวนะครับของ Honda CR-V ตัวสีเทาดำคันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 675,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นคันสีบรอนซ์คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 655,000 บาท แล้วทั้งสองคันนะครับเรทผ่อนต่อเดือนเนี่ยกรณีฟรีดาวน์คุณพี่ครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะฮะและถ้าเกิดใครมาจากคลิปนี้ครับ อยากได้จอ Android นะครับมูลค่ามากกว่า 20,000 บาท คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์ไปที่ YT Regent นะครับ เพราะเป็น Line Official Line ใหม่ของทาง Regent Home Car นะครับผม เป็นไงบ้างครับ 2 คันแล้วครอบครัวผมนำมาเสนอวันนี้เนาะทั้ง 2 คันครับ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ออปชั่นจัดเต็มนะครับ เรทผ่อนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 12,000 บาท ตลอดสัญญาครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยเนาะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ วันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ